สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอยจะพามารีวิวโรงแรมใหม่นะคะที่พัทยาค่ะโรงแรมที่ชื่อว่า Andaz Pattaya นะคะตั้งอยู่ที่นาจอมเทียนค่ะตอนนี้จอยก็เข้ามาอยู่บริเวณโรงแรมแล้วนะคะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะโรงแรมนี้นะคะอยู่ในเครือของ Hyatt นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสมาชิก Hyatt อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็สามารถจองแบบรับส่วนลดพิเศษของสมาชิกได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในโรงแรมนะคะด้านขวานี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของเช็คอินนะคะ ล็อบบี้นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารค่ะซึ่งจะเสิร์ฟอาหารเช้าบริเวณนี้ด้วยนะคะ ค่ะบรรยากาศในโรงแรมนะคะก็ออกร่มรื่นนะคะแล้วก็โทนก็จะเป็นโทนแบบไม้เทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะคะร่มรื่นเป็นกันเอง ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในโรงแรมในส่วนต่างๆกันนะคะ ค่ะจากล็อบบี้นะคะเดินลงมาก็จะเจอบริเวณนี้นะคะซึ่งเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ก็จะมีเตียงให้นั่งนะคะสำหรับพักผ่อนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีศาลาไทยค่ะซึ่งไว้สำหรับคนนั่งพักผ่อนนะคะ มีสไลเดอร์เล็กๆสำหรับเด็กด้วยนะคะบริเวณนี้ถ้ามากันเป็นครอบครัวมีเด็กก็น่าจะชอบนะคะ ถัดมานะคะทางนี้ก็ยังเป็นบริเวณสวนน้ำสำหรับเด็กอยู่นะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแบบเครื่องเล่นเล็กๆนะคะสไลเดอร์เล็กๆสำหรับเด็กนะคะ เด็กๆน่าจะถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครมีเด็กนะคะมาพักบริเวณนี้นะคะเป็นห้องบริเวณนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ค่ะไปกันที่โซนถัดไปนะคะ ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นทางที่จะเดินต่อไปยังชายหาดนะคะ บริเวณนี้จริงๆก็ดีมากเลยนะคะรู้สึกแบบเงียบสงบ กว่าบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เข้าใกล้ทะเลกว่าด้วยนะคะ ค่ะนี่เราก็เริ่มเห็นทะเลแล้วนะคะจากบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปดูชายหาดกันเลยนะคะ หลังทางซ้ายมือนี้นะคะเป็นเรือนไทยค่ะ คาดว่ามันจะเป็นtwo bedroom นะคะวิลล่าค่ะซึ่งราคาแบบค่อนข้างแพงมากๆเลยนะคะเท่าที่ดูมาจากเว็บเนี่ย2ห้องนอน1คืนราคาถึงประมาณ 90,000 บาทเลยทีเดียวนะคะน่าจะไว้ขายฝรั่งค่ะ คนไทยไม่น่าจะชอบนะคะ แบบเรือนไทยแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชายหาดนะคะ ถึงแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะอยู่ด้านล่างด้วยเราต้องเดินลงบันไดไปนะคะ ค่ะ ก็มาถึงบริเวณสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็ชายหาดกันแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะมีห้องอาหารอยู่บริเวณนี้ด้วยนะคะ ดีค่ะ นี่นะคะบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ ก็จะเป็นแบบ Infinity Pool นะคะมองลงไปก็จะเป็นหาดทรายแล้วก็ทะเลค่ะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งมีแบบเตียง ผ้าใบนะคะจริงๆไม่ใช่ผ้าใบเป็นเตียง หนังนะคะให้นอนเล่นรับลมทะเลนะคะชิลๆบริเวณนี้วันนี้อากาศก็โอเคนะคะแดดไม่ร้อนมากด้วยค่ะ กลัวอย่างเดียวคือฝนจะตกนะคะ แล้วก็มาถึงห้องพักของเราในวันนี้แล้วนะคะเป็นห้อง 4205 ค่ะอยู่ชั้น 2 ตึก 4 นะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าในห้องหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ เปิดเข้ามานะคะ กลิ่นแบบดีมากเลยนะคะกลิ่นแบบใหม่สะอาดนะคะ ค่ะเข้ามาเลยก็จะเจอส่วนของห้องน้ำเลยนะคะเป็นแบบโซนแยกออกมานะคะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องwalk-in closet เลยนะคะตู้เสื้อผ้าแล้วก็วางกระเป๋าเดินทางนะคะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะแล้วก็มีชากาแฟนะคะอันนี้ก็คือ พนักงานแจ้งว่าทานฟรีเลยนะคะก็จะเป็นเครื่องเนสเปรสโซ่นะคะแบบแคปซูลค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะก็จะมีตู้เย็นค่ะ ซึ่งตู้เย็นนะคะก็เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะก็จะมีมินิบาร์ให้นะคะ ซึ่งทานฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งน้ำผลไม้โค้กเบียร์ยกเว้นแอนดัสเบียร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของเตียงนอนนะคะ แล้วก็ทีวีจอแบนแบบใหญ่มากเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องน้ำบ้างนะคะ ห้องน้ำก็ หรูหราใหญ่โตนะคะ มีแบบอ่างอาบน้ำด้วย ซึ่งเราสามารถแช่อ่างแล้วก็ชมวิวไปได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอายก็มีม่านปิดด้วยนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงของห้องนะคะ เนี่ยนะคะก็จะมองออกไปเป็นการ์เด้นวิวนะคะ ค่ะ โดยรวมนะคะ ห้องพักที่นี่ก็กว้างใหญ่นะคะ ประมาณ 50 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งก็สะอาดสะอ้านใหม่นะคะ แล้วก็ดูพักสบายมากๆเลยนะคะ โดยรวมก็ชอบค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนออนเซ็นนะคะ ที่ทางโรงแรมมีบริการให้ฟรีสำหรับลูกค้าเป็น complimentary นะคะ สำหรับส่วนนี้นะคะ เข้ามาด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นห้อง steam ค่ะ ตรงกลางเป็นบ่อออนเซ็นนะคะ น้ำร้อนประมาณ 37-40 องศาค่ะ นี่นะคะ บ่อก็กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นห้องซาวน่าค่ะ ออนเซ็นในส่วนนี้นะคะ ก็จะแยกชายหญิงค่ะ แขกนะคะ ผู้หญิงก็สามารถใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ ลงใช้บริการในส่วนนี้ได้นะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น่ามาพักผ่อนในโรงแรมแอนดัสแห่งนี้ค่ะ